สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ รีไอดี เกมใหม่น่าเล่น Bleach Soul Resonance เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี จาก ไอ พี อนิเมะดังอย่าง Bleach เทพมรณะ ถ้าใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยครับแล้วนอกจากจะมาแนะนำวิธีการ รีไอดี แล้วเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะมีการแจกโค้ด มีการแนะนำตัวละครที่ควรหาในช่วงเริ่มต้น แล้วก็จะมีการพาไปดูรูปแบบการเล่นเกมด้วยนิดหน่อยนะ ถ้าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็เข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว หัวข้อแรกเรามาพูดถึงเรื่องของการ รีไอดี กันก่อนเลย สำหรับใครที่ใช้มือถืออย่างเดียวก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ในมือถือไม่สามารถ รีไอดี ได้ เขามีการดักแทบจะทุกทางเลย ผมลองมาหลายวิธีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการลบบัญชีเกต ลบบัญชี Google การสลับบัญชี Google แล้วสลับกลับมาบัญชีเกตเหมือนเดิม บัญชีก็ยังไม่หาย การใช้อีเมล temp ก็ไม่ได้ การเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์แล้วก็ลบโฟลเดอร์ก็ไม่ได้เหมือนกัน คือเรียกได้ว่าในมือถือเนี่ย ถ้าใครอยากจะเล่นหลาย ไอ ดี หรือว่าอยากจะ รีไอดี เนี่ย ต้องมี Google Mail หรือว่า Gmail หลายๆ เมล แล้วก็มี Facebook ที่สามารถผูกได้ สามารถสร้างบัญชีได้ แล้วก็เอา ไลน์ มาสร้างบัญชีก็ได้เหมือนกัน คือเรียกง่ายๆว่าถ้าใครใช้มือถือเนี่ยอาจจะต้องเล่นตามมีตามเกิดนะ ใครมีเมลเยอะก็ได้โอกาสหาตัวละครได้เยอะ ใครมีเมลน้อยมีเมลเดียวก็ต้องเล่นตามที่มี แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลัก หรือว่าคนที่มีเครื่อง พี ซี แรงๆอยู่บ้างเนี่ย มันจะมีวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิชามารที่เขาใช้การ รีไอดี กัน นั่นก็คือการใช้การโคลน Emulator นั่นเอง ขั้นตอนในการโคลน Emulator เนี่ย ขั้นตอนแรกก็คือให้เราไปทำการดาวน์โหลด Android Emulator มา จะเป็นรุ่นอะไรก็ได้ตามในหน้าจอที่ขึ้นข้างหน้านี้เลย เพราะว่าทุกๆรุ่นเนี่ยจะมีระบบคล้ายๆกัน ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่ทุกคนเข้าไป Emulator แล้วดาวน์โหลด Emulator แล้วก็ให้เข้าไปในตัวแอป Google Play Store เข้าไปล็อกอินให้เรียบร้อย หลังจากล็อกอินแล้วก็ไปดาวน์โหลดเกม Bleach Soul Resonance มาเข้าไปในเครื่องของ Emulator ขั้นตอนต่อมาให้เปิดเข้าไปในเกม Bleach Soul Resonance แล้วก็ไปโหลดข้อมูลเกมให้ครบ แต่ว่า อย่าเพิ่งเข้าสู่ระบบเกมนะ ก็คือตอนที่ดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จมันจะให้เรากดเข้าไปเริ่มต้นเล่นเกมใช่ไหมครับ ให้เราค้างไว้ที่หน้านั้น ห้ามกดเข้าไปเล่นเกมเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมด หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลเกมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการปิดตัว Emulator นั้นทิ้งไปได้เลย แล้วก็ไปทำการเปิดตัวอีกโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Multi คือทุกๆ Emulator เนี่ยมันจะมีคำที่ใช้เหมือนๆกันก็คือคำว่า Multi ซึ่งไอแอป Multi หรือว่าโปรแกรม Multi เนี่ยมันจะติดมากับ Emulator ที่เราโหลดอยู่แล้ว ก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปในแอป Multi อันนั้น หลังจากที่เปิดโปรแกรม Multi มาเนี่ยจะเจอหน้าต่างที่โชว์ให้เราเห็นว่าตอนนี้เรามีเครื่อง Emulator อะไรบ้าง ถ้าใครที่โหลดมาเป็นตัวแรกเนี่ยก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวหลักของมันนั่นแหละ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ Emulator ตัวแรกหรือว่าตัวหลักที่โหลดเกมมาเนี่ยให้เป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้ว่าเจ้าเนี่ยคือตัวหลักในการดาวน์โหลดเกมมา อย่างในรูปในภาพนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าตัวฐานหลักห้ามเล่นเกม หลังจากที่เราตั้งชื่อแล้วก็ให้เราทำการ Copy ตัวนี้เอาไว้นะครับ หรือว่าโคลนเจ้าตัวนี้ออกมา โดยการ Copy หรือการโคลนเนี่ย อันนี้มันจะแล้วแต่ Emulator เลยนะว่าทำตรงไหน แต่ว่ามันจะอยู่ในหน้านี้แหละ ให้ลองกดดูที่จุด สาม จุดที่เครื่องนั้นดูนะครับ อย่าง Emulator ตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยจะมีคำว่า Copy ขึ้นอยู่ ก็ให้เรากดคำว่า Copy ไป หลังจากกดไปปุ๊บ มันจะมีถามนะครับว่าเราจะ Copy ตัวไหน เราจะโคลนตัวไหน แล้วเราจะโคลนออกมากี่เครื่อง ตัวโคลนออกมากี่เครื่องเนี่ยขึ้นอยู่กับสเปคของเรา ถ้าใครสเปคไม่สูงมากก็โคลนทีละเครื่อง ถ้าใครสเปคสูงก็โคลนทีละ สี่ห้า เครื่องก็ได้ หลังจากที่เราโคลนแล้วเนี่ย เรากลับมาดูหน้า Multi อีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นเครื่องเพิ่มขึ้นมา ซึ่งตัวที่เราจะใช้ในการ รีไอดี ก็คือตัวที่เราโคลนมานั่นเอง เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวหลัก และเวลาเราจะไป รีไอดี เนี่ย เราจะเข้าไปในตัวที่โคลนไว้ แล้วก็กด Start กดเริ่มตัวที่โคลนไว้ หลังจากที่เราเปิดตัวที่โคลนไว้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่า running ก็คือตัวโคลนมันกำลังรันอยู่ แล้วก็เปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอคล้ายๆกับ ไอ ดี หลักเลย คล้ายๆกับตัวเครื่องหลักเลย ก็คือมี Google Play เหมือนกัน แล้วก็มีเกม Bleach ที่เราดาวน์โหลดมาเหมือนกัน จากนั้นก็กดเข้าไปเล่นเกม Bleach แล้วก็เล่น รีไอดี ได้เลย ไปเปิดกาชาหาตัวละครที่เราต้องการได้เลย พอหลังจากที่เราเกลือมาเนี่ย เราก็ปิดเครื่องตัวโคลนไป แล้วก็กลับมาลบเจ้าตัวโคลนที่เราเกลือ พอหลังจากที่เราลบตัวโคลนที่เราเกลือเนี่ย เราก็ Copy หรือว่าเอาตัวหลักเนี่ยโคลนแยกออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไป รีไอดี กับตัวโคลนที่เพิ่งแยกออกมา มันจะเป็นสเต็ปประมาณนี้ ถ้าใครที่ถนัดเรื่องของการ รีไอดี ในคอมมาเนี่ยจะคุ้นเคยกับวิธีนี้ วิธีนี้เป็นวิธีที่เขาจะใช้กันก็ต่อเมื่อตัวเกมที่จะ รีไอดี เนี่ยไม่รองรับแบบว่าการ รีไอดี มากนัก หรือว่าแบบมีบัญชี guest แต่ว่าลบบัญชีไม่ได้อะไรแบบเนี้ย วิธีนี้จะเป็นวิธีที่นิยมสำหรับคนที่ รีไอดี บนคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามือถือทำไม่ได้ กลับเข้ามาในเกมหัวข้อที่เราจะไปดูต่อนั่นก็คือเรื่องของการกรอกโค้ด การกรอกโค้ดเกมนี้อาจจะอยู่ในฟังก์ชันที่ไม่คุ้นเคยสักหน่อยก็คืออยู่ในตัวหน้าจิตรกรรม ให้เราเนี่ยมากดที่รูปกล่องมุมขวาบนนะครับ รูปกล่องแล้วก็มีดาวอยู่ข้างในข้างๆกับตัวอักษร สามร้อย สีเหลืองๆ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดครับ แล้วก็กดไปที่ว่าแลกของขวัญรางวัลล้ำค่านะ จะอยู่มุมซ้ายล่าง หน้าเมนูนี้จะเป็นหน้าเมนูที่เอาไว้กรอกโค้ด ซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์ สามารถไป Copy แล้วก็มากรอกมาใส่โค้ดได้เลย หลังจากที่เรากรอกโค้ดเนี่ยก็ให้เราไปรับของที่ซองจดหมาย ก็กดคลิกที่รูปวงกลมมุมขวาบนนะครับ แล้วก็มาที่ซองจดหมาย แล้วก็กดรับทั้งหมดเลย ตอนนี้เนี่ยใครที่มารีไอดีเนี่ยจะได้สิทธิ์มากกว่าคนอื่น เพราะว่ามันจะมีของแจกเป็นแบบของแจกฉลอง ครบยอด store ด้วยนะ แบบทำยอดตามเป้าได้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะแจกประมาณ สิบ roll ตู้ raid มั้ง ตู้ที่เป็นอิจิโกะในตอนนี้ หัวข้อต่อไปที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของตัวละครที่ควรหาแล้วก็ tier list ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยก็ต้องไปเปิดกาชาก่อนใช่ไหม หน้ากาชาก็มาที่จุดวงกลมขวาบนเหมือนเดิม แล้วก็มาที่กาชา โดยตู้ที่เราควรเปิดเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตู้หลักๆ ก็คือตู้ที่ชื่อว่า Standard Character ก็คือตู้นี้ ตู้ที่หน้าตู้เนี่ยจะเป็นอิจิโกะแล้วก็ผองเพื่อน ตู้นี้เนี่ยถ้าใครเป็นมือใหม่เขาจะมีการันตีตัวละคร เอส เอส อาร์ ให้ตอนที่เราเปิดครบ ห้าสิบ roll แต่ว่ามันมีโอกาสออกก่อนหน้านั้นด้วยเหมือนกันนะโดยตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่เขาจะการันตีให้เนี่ยมันจะสุ่มระหว่าง หก ตัวนี้ ก็จะมีน้องหมา มีผู้ใหญ่ปิดตา มีอุราฮาร่า มีตัวของโยรุอิจิ แล้วก็มีพี่โลนซ่า แล้วก็มีเบียคุยะ ถามว่า หก ตัวละครนี้เราควรหาตัวไหน หลักๆเนี่ยเราจะหาเป็นอุราฮาร่ากับเบียคุยะ จะเป็นตัวละครที่เราควรรีหามากที่สุด เพราะว่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน tier list ที่สูง อย่างอุราฮาร่าเนี่ยติด tier ศูนย์หรือว่า tier god เลย แต่เบียคุยะเนี่ยอยู่ tier หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มาก tier หนึ่งก็ถือว่าเก่งนะ แต่เท่าที่ผมลองไปเล่นมาเนี่ยเบียคุยะมันต้องกด combo เยอะพอสมควร มีการสลับสับเปลี่ยนเยอะพอสมควรด้วยเหมือนกันนะ หลักๆเขาก็จะรีไอดีตรงนี้กันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วได้ตัวละครที่ไม่ต้องการ เปิดมาแล้วไม่ได้อุราฮาร่าหรือว่าไม่ได้เบียคุยะเขาก็จะรีไอดีกัน แต่เนื่องจากว่าเมื่อเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการแจก สิบ roll ตู้ raid ก็จะได้มีโอกาสมาลุ้นอิจิโกะด้วย ถามว่าอิจิโกะตู้ raid ดีไหมก็เป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เทพเหมือนกัน เอาไปเล่นคู่กับอุราฮาร่ากับเบียคุยะได้ คือเรียกได้ว่าตู้อุราฮาร่ากับเบียคุยะเนี่ยเขาเอามาทำไว้ขายกับอิจิโกะเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าตอนจัดทีมเนี่ยเขาจะมีแนะนำสองตัวนี้อยู่ เป็นทีมของอิจิโกะก็จะมีอิจิโกะตู้ raid มีโอราฮาร่าแล้วก็มีบิคุยะ แต่ถ้าถามว่าเราไม่เปิดได้ไหมอิจิโกะตู้ raid เราดองไว้ได้ไหม ถ้าเราอยากจะรอตัวที่เก่งกว่านี้ก็ดองได้ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีตัวที่เก่งกว่าอิจิโกะเข้ามาอยู่นะ แล้วเกมนี้เนี่ยนอกจากตู้ตัวละครมันก็จะมีตู้การ์ดด้วยนะ ที่คล้ายกับเป็นตู้ ซี อี ถ้าใครเคยเล่นเกมมิโฮโยมาเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดี ขนาดระบบกาชาเนี่ยก็เหมือนกับระบบกาชาของมิโฮโยเลยนะ ก็คือการันตีตอน แปดสิบ roll ถ้าเกิดว่าเป็นปกติ แต่ถ้าเป็นตู้มือใหม่จะการันตีตอน ห้าสิบ roll ทีนี้พอเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยทางเกมเขาก็มีความช่วยเหลือเราด้วยนะว่าเราจะจัดทีมตัวละครที่เราได้มาเนี่ยคู่กับใครดี อย่างเบียคุยะที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่รู้ใช่ไหมว่าผมจะเอาไปเล่นคู่กับใคร ผมก็กดไปที่คำว่าตัวละคร แล้วก็เลือกตัวเบียคุยะ แล้วก็เลือกตรงที่เป็นคล้ายๆกับตัวสมุดโน้ตที่อยู่มุมซ้ายล่างข้างๆกับรูปกดไลค์ตรงสมุดโน้ตเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลบอกหมดเลยนะว่าตัวละครตัวเนี้ยเราควรอัพ skill ไหนก่อน เราควรจะจัดทีมแบบไหน มีทั้งทีมพื้นฐานสำหรับสายฟรี แล้วก็มีทั้งทีมขั้นสูงสำหรับสายเติม การจัดเรียง skill ต่างๆ ใช้การ์ด ซี อี อะไรบ้าง คือตรงนี้เขาบอกข้อมูลไว้ค่อนข้างลึกพอสมควรเหมือนกันนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเล่นตัวละครตัวนี้ยังไงเนี่ยก็มาดูในนี้ได้ แล้วไม่ได้มีแค่ตัว เอส อาร์ นั้นที่บอกข้อมูลตัว เอส อาร์ หรือว่าตัวธรรมดาก็มีบอก อย่างอันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัว Inoue เนาะเขาก็จะมีบอกว่าตัวเนี้ยไว้ใช้กับตัวอะไรดี ใช้ทีมอะไรดี แล้วก็อัพ skill อะไรก่อนดี ก็จะมีบอกข้อมูลเอาไว้หมดเลย ถ้าใครเป็นสาย Content Creator เนี่ยก็ลองมาหาทีมที่เป็น เอส อาร์ แล้วก็ลองจับไปทำคลิปดูก็ได้ ทีนี้ถ้าถามว่า gameplay หรือว่ารูปแบบการเล่นของเกมนี้เป็นยังไงใช่ไหม หลักๆ คือให้เราทำตาม quest ที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ อย่าง quest นี้เขาบอกว่าให้เราไปผ่านด่านนะฮะ เป็นด่าน hard สองขีดสี่แล้วก็กดเข้าไปที่ quest แล้วก็เล่นตาม quest ที่เขาบอกได้เลย คือเกมนี้โดยพื้นฐานรูปแบบการเล่นหลักๆ มันคือ Action อาร์ พี จี แต่ว่าเกมนี้มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ใช่เป็นด่านหลัก เป็นด่าน dungeon ทรัพยากร หรือว่าเป็นด่าน hard เนี่ยเราสามารถเปิด auto ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าระบบ auto เกมนี้มันเป็นยังไง ก็กดเลือกไปที่ด่านแล้วก็กดเข้าต่อสู้ได้เลย จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรามาจัดทีมตัวละคร สาม ตัวละคร ซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะมี skill ด้วยนะ เป็น skill หัวหน้าทีมหรือว่า skill lead อย่างทีมของผมเนี่ยหัวหน้าทีมจะเป็นบิคุยะ มี skill lead ก็คือ skill เซมบงโซกุระนะครับ เป็น skill ที่จะเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อในทีมของเราเนี่ยมีคล้ายๆกับสายเดียวกัน สอง ตัวในทีมนะครับ รวมตัวมันเองด้วยก็คือสายสีแดง ก็จะเปิดใช้งาน skill นี้ได้ ก็จะเป็นหนึ่งสาเหตุว่าทำไมเราถึงควรมีตัว เอส เอส อาร์ เพราะว่าตัว เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะ buff ทีมได้ดีกว่าแล้วเราก็เริ่มต่อสู้ได้เลย ถ้าพลังเราไม่พอเนี่ยมันจะมีการเตือนด้วยนะว่าเราใช้พลังไม่พอ เรามีพลังไม่พอให้ไปอัพใหม่ แล้วผมชอบตอนเข้าฉากต่อสู้มาก ที่กล้องมันแบบว่าหมุน pan แล้วก็เข้าไปในหน้าตัวละครอะไรเงี้ย เห็นตัวละครหันหลังนี่มาแล้วพี่หล่อของเราเบียคุยะ อันนี้ผมเปิด auto อยู่นะ สังเกตที่มุมขวาบนจากจอคอมเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูก็คือเราเปิด auto ถ้าจอคอมเราเนี่ยเป็นตัว A ก็คือเราใช้ manual อยู่ auto เกมเนี้ยถ้าพูดตรงๆจากใจว่ามันฉลาดไหม มันไม่ได้ฉลาดสักทีเดียว ตอนแรกผมนึกว่ามันฉลาด แต่ว่าพอเราไปเจอศัตรูหลายๆตัวเนี่ยมันค่อนข้างตัดสินใจไม่ค่อยดี แบบมันหลบไม่ค่อยดีอะถ้าเจอศัตรูหลายๆตัว แต่ถ้าเจอบอสเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่ ผมลองดูแล้วตอนสู้กับบอสเนี่ยสู้กับบอสเดียวๆเนี่ยมันถือว่าพอใช้ได้ สามารถหลบ skill ให้เราได้ แล้วก็ใช้ combo ดีนะ เป็นบอท auto ที่ combo ดีมาก อย่างตัวเบโคยะเนี่ย หลักๆ skill ของมันเนี่ยก็คือมันต้องสลับตัวละครออกมาต่อสู้เพื่อทำการใช้ combo กับเซมบงซากุระที่เป็นฐาน skill field คือ skill field ของเบโคยะเนี่ยก็คือ นางจะออกมากดท่าใช่ไหมแล้วนางจะทิ้ง field ไว้ทั้งหมด สี่ ก้อน แล้วให้เราเนี่ยทำการสลับเป็นตัวละครรองที่เหลือ แล้วก็มาใช้ก้อนที่ให้ครบ สี่ ก้อน แล้วมันก็จะสลับเบียโคยะออกมาให้เรา คือมันจะเป็น combo ที่ค่อนข้างยุ่งยาก แต่ถ้าเราเปิดบอทเนี่ย บอทมันจะไล่เรียง combo ให้เราเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสลับตัวละครให้ กดใช้ skill field ให้ แล้วก็เรียกเบโคยะให้ คือทำทุกอย่างได้แบบเป๊ะๆมากๆ จุดบอดของบอทเกมนี้ก็คือถ้าเราไปเจอด่านที่มันมีตัวหมูเยอะๆเนี่ย เราจะไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าไปเจอบอสเดี่ยวๆอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เอาไว้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะนั่งปล่อยบอทแล้วก็นั่งดูมันตี เราขี้เกียจตีเองอะไรเงี้ยทำงานมาเหนื่อยๆเรียนมาเหนื่อยๆก็ขี้เกียจเล่น เวลาลงด่านทรัพยากรเนี่ยก็ให้บอทมาเล่นให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในด่านปกติเนี่ยมันจะไม่มีระบบบอทมาให้เราเปิดนะ ถ้าเป็นด่านเนื้อเรื่องตามปกติเนี่ยเราจะต้องเล่นมือเอง นอกนั้นก็คือใช้บอทหมดได้เลย พวก dungeon ทรัพยากรองค์ทรัพยากรเอยก็บอทได้เลย แต่ว่ามันจะมี dungeon ทรัพยากรหนึ่งที่เราต้องเดินตามไล่หาทรัพยากรอ่ะไล่เก็บ object อ่ะอันนั้นอ่ะมันจะบอทไม่ได้ บอทมันจะไม่เดินเก็บ object ให้นะ มันจะมี dungeon หนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าชื่อว่า dungeon อะไรเนี่ยแล้วก็ดูบอทสู้ไปเนี่ยเห็นไหมให้เรากดอ่ะตัวละครลองกด skill ฐานเสร็จปุ๊บหมดปุ๊บเบโคยะมาใช้ skill เปิด skill ฐาน แล้วก็สลับไปตัวอื่น ใช้ตัวอื่นมากด skill ฐาน สังเกตด้านซ้ายมือมันเหลือ สอง เม็ดตอนนี้ชมพูชมพู ถ้าเม็ดชมพูเนี่ยเหลือหนึ่งเหลือหมดหมดเม็ดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเรียกเบโคยะลงมาอ๋อลืมพูดอีกอย่างหนึ่งไปเลย คือศัตรูเนี่ยมันจะมีท่าโจมตีอยู่ สอง รูปแบบก็คือท่าสีแดงกับท่าสีม่วง ถ้าศัตรูโจมตีท่าสีม่วงเราสามารถ parry ได้โดยการกดตรงปัดป้อง จะอยู่มุมขวามือของเรา แต่ถ้าศัตรูโจมตีเป็นสีแดงเราจะไม่สามารถปัดป้องได้เราต้องหลบเท่านั้น ซึ่งบอทเนี่ยถามว่ามันปัดป้องให้ไหมมันก็มีบางทีที่มันกดปัดป้องให้เหมือนกัน แต่ก็มีบางทีที่มันไม่ได้กดให้ อ่าแล้วก็เกมนี้จะมีเกณฑ์ดาวในบางด่านนะ ใครที่แบบเป็น perfectionist อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีดาวมาเป็นเกณฑ์ให้เรา แต่ถามว่าเราต้องซีเรียสขนาดนั้นไหม คือดาวเนี่ยถ้าเราเก็บได้มันก็จะได้ของครับ แต่ว่าของเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบหรูหราหมาเห่าอะไรมาก มันก็ไม่ได้เป็นกาชามาก เป็นพวกทรัพยากรเพิ่มเติม เป็นพวกเอาไว้อัพตัวมากกว่า เพราะฉะนั้นผมว่าดาวเกมนี้มันไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ให้กาชา ไม่เหมือนกับบางเกมที่แบบเราต้องทำสามดาวเพื่อเอากาชาอะไรเงี้ย แต่เกมนี้เราทำสามดาวเพื่อเอาทรัพยากรมานั่นเองนะครับ จะมาเก็บทีหลังก็ได้ แล้วก็เกมนี้ถ้าเป็นด่านปกติ เราจะไม่เสียพลังงานในการเล่น เพราะฉะนั้นเราสามารถมาแก้มือได้เรื่อยๆ หรือว่า เข้ามาลอง combo ได้เรื่อยๆครับ ถ้าเป็นด่านปกติ หรือว่าด่าน hard แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น dungeon เนี่ย เราจะต้องเสียพลังงานในการเล่นเป็นพลังงานลูกไฟสีฟ้า แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปก็คือเกมเนี้ยเอาจริงๆเราเล่นแบบไม่ต้องรีไอดีมากก็ได้นะ เพราะว่าเกมมันก็มีการแจกมาเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะแจกเฉพาะใบกาชาที่เป็นใบกาชาตู้ปกตินะ ตัวเพชรที่เอาไว้เปิดกาชาตู้ rate เนี่ยถือว่าแจกค่อนข้างน้อยนะ ถ้าในมุมมองผมนะ เราจะได้กาชาตู้ปกติมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า roll นะ แล้วก็ได้กาชาตู้การ์ดมาประมาณ แปดสิบ roll อันนี้แค่รวม สอง คอนเทนต์นี้นะ ยังไม่รวมกับที่เขาแจกอื่นๆเพิ่มเติม รู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมมือใหม่ด้วย นี่กิจกรรม quest มือใหม่ตรงนี้ก็มีแจกเพิ่มเรื่อยๆเหมือนกัน คือเกมมันแจกค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนมากมันจะแจกเป็นตู้กาชาที่เป็นตู้ปกติ มันไม่ได้แจกตู้ rate นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้อิจิโกะตู้ rate ก็ต้องใช้ความอดทนเยอะหน่อยถ้าเป็นสายฟรี เก็บเพชรค่อนข้างเยอะพอสมควรค่อนข้างนาน แต่ถ้าใครเป็นสายแบบเออไม่คิดมากไม่ต้องเล่นอิจิโกะก็ได้ เล่นแค่ตู้ในตัวปกติตู้ปกติก็ได้ ก็ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะเลย ส่วนระบบอื่นๆเพิ่มเติมให้ทุกคนไปค้นหาดูกันเอาเองนะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวรูปแบบการเล่นเต็ม และแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปพักก่อน ลิ้นพันกันและ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ